นำท่านผู้ชมกลับมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อชมการถ่ายทอดสดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกต้านภัยยาเสพติดคู่ที่สี่นะครับคู่นี้ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับแดงนั้นเป็นรองแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินคือวีรศักดิ์ หิมาลัยยิมน้ำเงินนั้นเป็นรองแชมป์จากเวทีมวยลุมพินีหงเหินสิงห์ประชุมราชเริ่มยกที่หนึ่ง
เป็นการสู้กันระหว่างนักมวยไทยด้วยกันนะครับ กางเกงสีเหลืองแถบแดงนั้นลูกศิษย์ของพันโทหิมาลัยผิวพันธ์ครับมีจ่ายศดอนเมืองมาสนับสนุนอยู่ด้านล่าง เป็นรองแชมป์ราชดำเนินสู้กับรองแชมป์ลุมพินีวิกสังกะสีครับแต่ว่าตอนนี้ติดแอร์ไปแล้วคุณยายทัศน์หงเหิน
ก็ดีกรี ดีกรีเท่ากันครับดีกรีเท่ากัน
อ่า สู้กันนะครับอย่างนี้ไม่เสียดุลการค้าครับแล้วสนุกแน่นอนครับคู่นี้
ก็คงจะได้ยินเสียงตะลุบตุบตับแหละครับ
อ่าร้อยสามสิบห้าก็ไลท์เวทแหละครับ
ใจใหญ่
ตัวใหญ่เสียงดังฟังชัด แม่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับแฟนมวยรักษาสุขภาพด้วย
ก็ยัง
โดยเฉพาะเรื่องของโรคไข้เลือดออกครับแม่อันตรายจริงๆคุณชัยทัศน์ครับ
ต้องระวัง ครับ ระบาดไปทั่วแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย
ครับต้อง
บ้านใกล้เรือนเคียงเป็นโรคไข้เลือดออกกันเป็นทิวแถวไปหมดฉะนั้นวิธีป้องกันคืออย่าไปให้ยุงลายกัด
ครับต้องระวังนะครับโดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงอายุน้อยๆคุณสัญชัย
ครับ ฮะแล้วก็ปลูกพวกพืชที่กันยุงได้นะก็มีพวก อะไรนะพวกตะไคร้ตะไคร้หอมนะพวกนี้ครับ
ครับ ก็น้ำขังในภาชนะ ก็เททิ้งนะครับไม่งั้นก็จะเป็นบ่อเกิดของยุงแล้วก็จะทำให้พวกเรานี่แหละครับเป็นไข้เลือดออกแบบพี่ปอเขา
ครับ
อ่ะก็เอาใจช่วยดารายอดกตัญญูอีกคนหนึ่งครับคุณปอทฤษฎี
ขอให้หายไวๆนะครับขอให้ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ช่วงระหว่างเทศกาลลอยกระทงก็เรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่อง ของเผาเทียนเล่นไฟก็ต้องระวังครับ
ก็พลุตะไลไฟพะเนียงโคมลอยอะไรพวกนี้อันตราย
ฮ่า แม่อันตรายทุกปีครับ
เผาเงินเล่นอย่าเลยครับ ไปเผาเงินเล่นเปล่าๆ
อ่ะบนเวทีนะครับเดี๋ยวดูครับจะครบกำหนดหรือเปล่าวันนี้ น็อกกันกาวรูดนะครับ
สามคู่แล้วนะครับ
ครับ
ยังไม่มีคู่ไหนเกินยกห้า
ก็ดูกันจุใจครับนครหลวงโปรโมชั่นมาเจอกับค่ายนี้แคมป์นี้ต้องบอกว่าเปรี้ยทุกตัวครับเรื่องพละกำลังเรื่องจังหวะฝีมือหัวใจ
ครับเหนือสิ่งครับเหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือ บริษัท เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักต้องขอบพระคุณนะครับผู้บริหารทุกส่วน
ครับ ก็เรียนย้ำนะครับโปรแกรมหน้าของนครหลวงโปรโมชั่นศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมครับโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกอำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับ
อ้าวกรรมการบอกให้ชกกันได้แล้วครับดูเชิงกันอยู่นั่นแหละครับเพราะเขาน็อกกันทุกคู่นะครับ คู่นี้จะมาโอ้โหน็อกกันได้กันน็อกกันไปเลยครับ
ดูแล้วยังไม่ใช่ของจริงนะครับ เดี๋ยวนะครับยังไม่เจ็บ รอให้เจ็บอีกนิดนึง ดีกรีเท่ากันนะครับ นี่เริ่ม warm up เริ่ม warm up เริ่มนะครับเริ่มจะเปิดแล้วครับวีรศักดิ์แม่ระฆังดังสัก จะพ้นคลองหกหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ กลับมานะครับผู้ให้การสนับสนุนท่านนายกครับ และท่านรองนายกอบจ นี่คุณนำศักดิ์อุทัยศรีสมนะครับ ก็ทัพใหญ่ครับเป็นแม่ทัพใหญ่ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหกนี่ถือว่าลงทุนเป็นอย่างมากนะครับเพื่อให้เยาวชนได้เห็นของจริงขอบคุณท่านนะครับ และก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการถ่ายทอดสดนะครับบริษัทห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดยาแผนโบราณยากระสายเส้นตราหัวเสือเป็นยาแผนโบราณยาน้ำแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดเป็นยาสามัญประจำบ้านยาแผนโบราณและบริษัทขายยาเพนภาคจำกัดนิสสันนาวาร่านีเวียพอเมนและสุดท้ายคอนเกต
ขอบคุณนะครับขอบคุณเครื่องสีข้าวสิงห์สยามตลาดยิปซีมาร์เก็ตรามคำแหงหนึ่งร้อยครับ สีปีเตอร์กาแฟวันแฟนสมเกาหลีตังโกจับมาแล้วครับดรทองบริษัทไฟเพชร แอล อี ดี จำกัดครับมาสนับสนุนแล้วครับวันนี้หายไปนานครับคุณชัยทัศน์
อ่ะมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนนครหลวงโปรโมชั่น ยกสองแล้วนะครับ
บนเวทีก็น่าจะเริ่มมันขึ้นแล้วล่ะครับ เพราะว่าน็อกกันทุกคู่นะครับ มาคู่นี้นี่ชนะคะแนนไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเคยทำสถิติน็อกทุกคู่มาแล้วนะครับนครหลวง มวยต่อยกันโหด ดุทุกคู่ครับ เอาละครับวีรศักดิ์ แทงยับเข้าไป หงเหินนี่ก็ตั้งรับตั้งรับแน่นครับ
ดีกรีรองแชมป์ทั้งคู่นะครับแต่ว่าคนละสนาม
ต่างเวที
ต่างเวทีกันนะครับ
ก็ยังเกรงเกรงใจกันอยู่คุณชัยทัศน์ กลัวจะไปเล่นงานลอยกระทงไม่สนุกหรือไงครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้ไปที่ตลาดยิปซีมาร์เก็ตนะครับคุณปัญญาก็จัดเทศกาลลอยกระทงเหมือนกัน จ่ายศต้องสั่งลุยหน่อยแล้วครับลูกน้องบนเวที
เป็นประเพณีอัน
ทีมงานของพันโทหิมาลัยผิวพันธ์ครับ จ่ายศดอนเมือง แม่ตัวใหญ่ใจเย็นๆคุณชัยทัศน์ lightweight นี่ร้อยสามสิบห้านะโครมเดียวนี่อาจจะ นู่นนะครับไปฟื้นห้องปฐมพยาบาลนะ
เป็นไปได้ครับถ้าโดนหนักๆเข้าไปโดนจุดสำคัญ ต่างคนต่างโดนแล้วนะครับซ้าย
ยิงขวาเข้าไปครับวีรศักดิ์
แม่ยังจดจดจ้องจ้องคุณอันชัย
มา ชิงจังหวะโอ้ย
แม่สงสัยกลัวจะไปเที่ยวลอยกระทงไม่หล่อหรือไงครับกลัวจะปากเจอ
มีเวลาพักหลายวันนะฮะ
โดนตบซ้ายเข้าไปเอาครับมวยยังใหม่อยู่นะครับใจเย็นๆครับพักอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวก่อน
ภาพช้านะครับต่างคนต่างแยบครับโดนหมัดซ้ายด้วยกัน คู่สี่ของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ วีรศักดิ์ หิมาลัยยิมกับหงเหินสิงห์ประชุมราช น้องๆเยาวชนมานั่งดูสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสดจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหกน็อกไม่น็อกยกนี้
อ่ามาแล้วมาแล้วคุณชัยทัศน์มาแล้ว
ลุ้นกันเลยครับ ขอบคุณปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบโดยช่างหนูเมืองพิจิตรบริษัทบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้ ยาน้ำโสมสกัด เกาหลีตังโกจับตราแปลงสีฟันคู่เป็นยาแผนโบราณโดยบริษัทเจริญสุขบริษัทหุ้นชิวจำกัดและผลิตภัณฑ์เอวา
ชื่อเดียวกับคนดังช่องเจ็ดสีเลยครับวีรศักดิ์นินกัดแต่นี่เป็นวีรศักดิ์ หิมาลัยยิมลูกศิษย์ของเสหิอ้าวได้เวลาสยายปีกแล้วครับหงเหิน
อ้าว สงสัย
ต้องบวกต้องแลกแล้วนะครับ
น่าจะใส่กันยกนี้แล้วครับดูแล้ว จ่ายศไปกำชับแล้วบอกว่าให้มันเด็ดขาดเลย
ครับ ฟรีติดแล้วนะครับ ประคัดไปสองหมัด วีรศักดิ์โอ้ยโดนฮุกซ้ายเหมือนกัน
โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไม่รู้ไม่รู้มวยใครครับมวยสร้างหรือมวยมวยดันครับไม่รู้ใครจะชนะ
อ้าวอ้าว
โดนแล้วนะครับวีรศักดิ์
ใครนอกใครยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีเลยครับ ถ้าลักษณะแบบนี้เดี๋ยวต้องมี
อย่างนี้มีโอกาสหามลงทั้งคู่เลยครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไลเวทนะครับ ศีรษะชนศีรษะแล้วเคาะงัดตบยิงเอามาเป็นชุดเหมือนกันโอ้ยยังไม่ถึงครับ
โอ้ย
หงยังปีกสั้นไปนิดหนึ่ง
ถ้าลึกอีกหน่อยก็เสียวไส้ครับ
นี่ถูกใจคุณตาครับ ยิ้มฟันปลอมแทบโยกเลยครับ
ต้องใส่กันแบบนี้ครับ ดูชั้นดูเชิงไม่ต้องแล้ว โอ้โห
โอ้ยเป็นไงคุณชัยทัศน์ไมค์บูมช่องเจ็ดสีไม่ต้องใช้
ดังฟังชัดเลยครับผู้บรรยายอยู่ห่างเกือบสิบห้าเมตรนะครับได้ยินชัดเจน
เดี๋ยวต้องมีน็อกครับได้ยินเสียงแบบนี้แล้ว
ตอนนี้ดีเซลกำลังลดลงราคาครับเผาหัวมาแล้วสามยก เร่งได้เร่งเลยครับแม่ ยังไม่ถึงครับ
ใครจะโดนหามครับ ต้องลุ้นนะครับ
ทีมงานตัดต่อช่องเจ็ดสีอยากจะได้ช็อตเด็ดอยู่แล้วครับ ฝากแฟนๆช่วงต้นยกตัดลำตัวจิ้มขวาเอาหูยแม่อารยะร้องโอ้โหยเลยครับ
ว่าต่อลุยต่อครับ โอ้โหขวาแม่ปลายยกซะแล้วครับ ยังไม่เร่งยังไม่เร่ง น่าจะผ่านยกนี้ก่อนครับเดี๋ยวยกโอ้โห
โอ้ยแม่
ตัดลำตัวดังโชว์
เล่นเจ็บๆแล้วเล่นเจ็บๆแล้วครับอ้าวเดี๋ยวได้เดือนดวดครับ
ภาพช้ายกที่แล้วนะครับ คู่คู่สี่ครับ ยังไม่โดนจังๆนะครับถ้าโดนคางหรือว่าโดนจุดสำคัญนี่มีโอกาส หงายท้องไปเลยครับ เพราะว่าน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ตัวใหญ่นะครับ ผู้บรรยายนั่งอยู่ไกลๆสิบกว่าเมตรนี่เวลานักมวยต่อยกันได้ยินชัดเจนนะครับ แต่ว่า <laughs> นี่ก็เป็นพนักงานสาวสวยของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มาโอ้โหเสียงทั้งตุบตับ
โอ้ย
แม่
<laughs> ขอบคุณนะครับบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนเป็นยาสามัญประจำบ้านเป็นแผนโบราณ พิมพ์เสียงน้ำตราโปยเซียนเป็นยาแผนโบราณ บริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ และบริษัททางยาตราใบห่อ ยาเม็ดบรรเทาลิซิโดนตะวันหนักตราใบห่อเป็นยาแผนโบราณ
อ้าว
ในห้างประสิทธิ์อัครประชาบริษัทมิลลิเมตรเอ้ายกนี้เป็นยังไง
ได้เว ได้ได้เวลาแล้วคุณชัดได้เวลาดวลเดือดแล้วครับ แม่โดนก่อนครับหงเหินเอาคืนกลับสี่เม็ดเอาแล้วครับมาแล้วครับเกมเปิดแล้วคุณสันชัย
โอ้โห ได้เวลาแล้วครับถึงยกสี่แล้วต้องเช็คบินกันแล้วครับโอ้โหขวา มาวีรศักดิ์
ต้องดูนะครับว่าใครแม่นกว่า
แตกหักกันไปเลยครับ รองแชมป์ทั้งเวทีราชดำเนินและก็ลุมพินีสู้กัน
ตอนนี้ต้อง เลือกกันดูครับเวทีไหนแต่ว่าตอนนี้โอ้โห เน้นๆแล้วนะครับ เน้นๆเลย
ก็ สังเกตตรงขอบกางเกงกันแล้วกันครับอย่าไปดูนวมของคุณณรงค์ครับวันนี้สีแดงทั้งคู่ต้องดูขอบกางเกงแดงกับน้ำเงินเอา ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สู้กัน โอ้ยคนหนึ่งล่างคนหนึ่งบนครับ
โอ้ย
อ้าวดูดูใครจะหลงทางครับลอยกระทงยังไงนี่ครับคุณสุร
แม่
อ่า
ชาติ
สุรชาติเสือหุย่ครับ
แม
อ๋อยังนั่งใจจดใจจ่อนะครับดูผลงาน
เพ่งเพ่งพินิจเลยครับตัวใหญ่ๆ
อ่า
มวยใหญ่
แม่ไปตลาดโลกนี่ ได้หลายสตังค์ครับ
ก็จับตาดูว่าจะสร้างจะสร้างคนไหนครับ
อ่า ลองดูครับลองดูอย่างนี้ไม่เสียดุลการค้า ไทยกับไทยซดกันครับ
สู้กันจริงๆทั้งคู่นะครับ
ไม่ใครจะโดนจังๆเนี่ยดูนะครับ โอกาสจะโดนโอกาสจะ ไปมีเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้ยดูครับ
แม่ หุกซ้ายลำตัว
ทีเดียวหนักๆนะครับตัดลำตัวเข้าไป ยังยืนได้ครับหงเหิน
โอ้โหโดนขวาครับมา ปลายยกแล้ว วีรศักดิ์
น่าจะผ่านได้อีกนะครับยกนี้
จะเป็นคู่แรกครับครับที่ผ่านถึงยกห้า ที่ผ่านมายังไม่เคยเอาละครับผ่านแน่นอนครับ
ถึงยก ภาพช้ายกสี่นะครับ มีหลายจังหวะที่เป็นหมัดค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ว่ามันจั่วลมพอสมควรนะครับช่วงหลังๆลูกที่เน้นๆกันนี่นะครับมันยังโดนไม่เต็มที่
นี่คุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับนี่ลูกสาวคนโตครับเจ๊ปุ๊กครับทุกครั้งที่มีมวยไม่เคยขาดครับคนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆ
ก็มา ได้ศึกษานะครับว่า คุณพ่อนั้นได้ทำอะไรลงไปบ้างขอบคุณจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนัง จิวเจิ้งอีชี่เจียวหนังใส่กันแล้วครับเอ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
น็อกไม่น็อกยกนี้
อ้าวอ้าว
โอ้โห
เป็นคู่เดียวครับที่ต่อยมาถึงยกห้า
โดนสวนนี่ต้องตีกันเชียงถอยหลังเลยครับวีรศักดิ์ อ้าวครับจะเรียกคืนได้หรือเปล่า แม่ล่อเสือเข้าถ้ำได้แล้วครับหงเหินได้จังหวะสวนโครมเข้าไปครับ
วีรศักดิ์ลุยต่อ หงเหินเนี่ยคอยหาจังหวะนะครับ ยิงหมัดสวนตอบโต้ ชิงจังหวะอีกแล้วครับโอ้ย บวกคนละทีครับ
แม่
แม
โดน่ โดนก่อนทุกทีครับวีรศักดิ์
แต่ก็ต่างคนต่างโดนนะครับ
โอ้โห
ฮะหน้าสะบัดทั้งคู่เลยนะครับ แต่ก็ทนทั้งคู่เหมือนกัน
บ้านเราตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับเพราะฉะนั้นฝึกฝนเอาไว้ครับ
แม่มา
ไปต่างประเทศเนี่ยแม่มีมูลค่าเพิ่มเลยครับคุณชัยทัศน์
มาทุกซ้ายมาจากด้านหลังนี่มันระวังยากนะครับ ไม่รู้จะปิดยังไงบังยังไงถ้าหากว่าการตกนั้นโดนโดนก็หงายเลยครับ
ก็มาแบบไร้ทิศทางครับ
เหมือนกับคนที่เล่นกอล์ฟแล้วมีวงสวิงสวยๆเลยครับ
ถ้ายืน โอ้ยเหยียบป้ายโฆษณาครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ลื่นนะครับอยู่หน้าบ้านตัวเอง
ขยับลุยต่อวีรศักดิ์ หงเหินรอสวนนะครับ มาชิงออกซ้ายก่อน
ความไวความเร็วนั้นอยู่ที่หงเหินนะครับลูกหนักอยู่ที่วีรศักดิ์ โอ้ยกนี้นี่เร็วเห็นชัดเจนครับหงเหิน หลอกตบหลอกกระแทกนะครับจั่วลมไปเยอะแล้วครับวีรศักดิ์
ใครจะโดนปลายคางก่อนเนี่ยครับต้องลุ้นแล้วครับ หมัดที่ต่อยฮุกกว้างๆเนี่ยครับ ใครจะโดนก่อนนี่ครับ
แม่เริ่มจะมีน้ำโหแล้วครับวีรศักดิ์หันดูลูกพี่เลยครับจ่ายศยังอยู่ครับไม่หนีไปไหนแล้วครับ
ปลายยกห้าแล้วนะครับ เป็นคู่แรกทีเดียวครับที่มาถึงยกห้า และมีโอกาส จะครบในยกที่หกคือยกหน้า
โอ้โหฮุกซ้าย แม่หงเหินโอ้โหหมดยกแล้วครับ
นะครับ ผลงานในยกห้าครับ เป็นสากลคู่เดียวครับเป็นคู่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แล้วก็สู้กันมาถึงยกที่ห้าแล้ว ก็มีหลายช็อตครับที่ดูแล้วหวาดเสียวกัน ขอบคุณบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอบราสีตรางงู บริษัทแสงไทยเมดิเคิลจำกัดบริษัทไฟเพชร แอล อี ดี จำกัดตลาดอายราองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหก ตลาดยิปซีมาร์เก็ตรามคำแหงหนึ่งร้อยโดยคุณปัญญาทองไทยและเครื่องสีข้าวสิงห์สยาม
ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักครับพาราแคปเสือสิบเอ็ดตัว ก็ติดตามนะครับผลงานครั้งต่อไปสิบแปดธันวาคมครับที่โรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกอำเภอพระประแดงสมุทรปราการครับช่องเจ็ดสียิงสดบ่ายสองเหมือนเดิมครับสิบแปดธันวาคม
ครับ ต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับ
ครับฮะ
วันที่สิบแปดคริสต์มาสก็ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าลอยกระทงพอดี
ครับก็มีทุกที่นะครับคุณปัญญาก็จัดที่รามซอยหนึ่งร้อยตลาดยิปซีมาร์เก็ตไปร่วมสนุกกันได้โอ้โหแม่ยก สี่ยกห้ายกหกนี่ซ้ายหน้าของหงเหินนี่เล่นงานวีรศักดิ์กระเด็นกระดอนครับคุณ สารชัยคุณชัยทัศน์ครับ
ก็
ครับ
ก็ต่อยฮุกซ้ายแรงนะครับ
ครับ
จังหวะแต่ว่าถ้าแม่นแม่นนี่แม่น่ากลัวมาก
ชิงจังหวะขยับออกซ้ายขวา จะครบยกคู่เดียวหรือเปล่าต้องติดตาม
โอ้ ย แม่หมัดขวา โดนยังยิ้มเลยครับวีรศักดิ์ เมื่อสักครู่โดนเต็มๆนะครับ
จิ้มขวาเข้าไปครับ
ผลงานของหงเหินช่วงปลายดีขึ้นนะครับ เอาแล้วครับแลกกันแล้ว
โอ้โห กะเอาตายคอหักเลยครับคุณชัยทัศน์ถ้าโดนนี่มีมีสิทธิ์เลยนะครับ
ก็แลก แลกหวังผลเอาน็อกครับ
โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวพอสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายก็สวมกอดเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ นี่เป็นเกมการต่อสู้ของลูกผู้ชายครับบนสังเวียนเลือด ไม่มีซ้ำเติมไม่มีเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ
ก็มี
สู้กันด้วยกฎกติกา
มีแนวโน้มว่าจะสู้กันครบหกยกครับตามกำหนด มียกหกครึ่งครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางของยกสุดท้าย
ก็ ต้องให้กำลังใจกันหน่อยครับมวยใหญ่มวยยักษ์บ้านเราหายากนะครับ น้ำหนักเยอะๆส่วนใหญ่แล้วไปเป็นเทรนเนอร์หมดครับ
ร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ ไลเวทอ้าวปลายยกแล้วมีโอกาสสูงแล้วครับคู่นี้จะครบยก
อ่าเก้าสิบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เป็นคู่แรก เก้าสิบเก้าแล้ว คงยากที่จะน็อกแล้วครับคู่นี้
ที่ผ่านมาก็ยกสามยกสี่นะครับ
อ้าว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 ไม่แน่ครับโครมเดียวจบข่าวช่องเจ็ดสีได้นี่ครับสวมกอดเป็นเพื่อนกันนะครับ
พักเดียวนะครับพักเดียวเดี๋ยวกลับมาชูมือครับ
ท่านผู้ชมครับกรรมการชูมือเลยครับ นักมวยฝ่ายแดงนะครับเป็นผู้ชนะนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกวันนี้นะครับที่คลองหลวงอบตคลองหลวงนะครับก็ลากันแค่นี้ในนามของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับติดตามชมได้ใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ